ถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินตรารอยัลคอร์ดี้พลัสโดยบริษัทรอยัลดีไทยแลนด์จำกัดครับ
อ้าววันนี้ทั้งอมชินเยลด้วยนะครับแล้วก็สิ่งที่น่าดูคุณทรงวิศักดาพงษานุรักษ์ด้วยอ้าว แล้วก็คุณปนวัฒน์ด้วยนะครับ
เอาละ ก็จาก ทางด้านของรุ่งหมากรถยนต์ตองหนึ่งนะครับคุณปนวัฒนกิจเจริญวงศ์ครับเดินเข้าหาครับเตะขวาครับ ถอยน้อยแล้วนะครับในยกนี้ของเพชรแปดริ้วครับแต่ว่าสิงห์พยัคฆ์พยายามจะออกขวาหน้า ขยับครับเตะเมื่อ ยกนี้ขยับหมัดซ้ายครับ ถึงตัวครับตีเข่าขวาครับห่มเอาไว้ครับทางด้านของเพชรแปดริ้วครับ
เอา อย่าขยับมาอีก เอาเพชรแปดริ้วขวาติดเออมาเออซ้ายไป แม่ต่อยหนึ่งสองไม่ถูกจังๆนะครับ
โอ้โหกล้าต่อยเหลือเกินนะครับสิงห์พยัคฆ์ครับ ก็
เอาขยับไปเรื่อย
อืมเตะซ้ายต่อยซ้ายแล้วครับสับศอกซ้ายครับศอกเข้าไม่ดีเท่าไหร่ครับตีเข่าขวาครับเพชรแปดริ้วเข่าขวาครับเพชรแปดริ้วครับ ล็อกรัดแล้วก็พยายามจะเด้งจะตีขวาเอาซ้ายไปครับ
แม่ดูได้ยังดูดีกันอยู่เลยนะครับ
เนี่ยครับ คอยขู่เอาไว้เอาเตะขวาไม่เข้าครับอ่าแถมไปเล็กน้อยแต่ก็ยั้งยั้งเอาไว้ครับพักก่อนครับ แน่ครับเกมมันบีบให้ต้องเดินฮะ
เอา ลุยเลยลุยเลยเพชรแปดริ้ว สิงห์พยัคฆ์แม่แกขวางดีเหลือเกินเอาเสียบไปด้วย เอาเพชรแปดริ้วตีได้ไหมเอาตีแม่ยังสะเก็ดยังไม่ยังไม่แรงเอาเสียบไปอีก
ขวาไปครับซ้ายคืน ขวาไปครับขวาคืนมาโอ้พยายามจะโก่งครับโก่งเพื่อเนี่ยครับยัดซ้ายดอกนี้ครับได้น้ำหนักดีครับ กรรมการ
เอา แม่รุ่นพี่เอาแม่แกตั้งกำแพงไว้เลยสิงห์พยัคฆ์ แม่แกขวางด้วยนะครับยังตีไม่ถนัดเพชรแปดริ้วเอากรรมการยังไม่แกะยังไม่แยกเอาทำได้ทำไปเอาตีไปเอาล็อกไว้ ตีตีได้ตีไปเอาตีไปตีได้ตีไปตีแรงไม่แรงก็ตีไปก่อนเอาเอาเพชรแปดริ้วเอา
ก็ต้องตีแหละครับ ตีเอาบรรยากาศครับ
แก แกใช้จ้วงเอาเลยนะครับเอาพลิกมานิดนึง นายล็อกไว้ก็ยัง ยังตียังตีไม่ถนัดนะครับเพชรแปดริ้ว
แม่ก็ยึกยักยึกยักนะครับทำให้เพชรแปดริ้วตีไม่เข้าครับ เดินต่อนะครับเพชรแปดริ้วครับสิงห์พยัคฆ์เบี่ยงออกขวาและสาดแข้งซ้ายครับ ถีบขวาเอาไว้ครับ ขยับเดินต่อเจอศอกอีกโอ้โหมาหลากหลายแล้วกันครับสับศอกซ้ายครับสิงห์พยัคฆ์ครับอาวุธค่อนข้างจะเยอะนะครับแทงขวาแล้วก็คาไว้ครับ โอ้ อาละครับเรียกว่าเนี่ยครับพอเพชรแปดริ้วออกอาการท้อก็ทำให้สิงห์พยัคฆ์นี่ชกสบายครับพักก่อนนะ ครับ คือนับเป็นเบื้องต้นก่อนละครับเพื่อสร้างสรรค์โอกาสนะครับในการได้รับการชูมือครับแต่ว่าสิงห์พยัคฆ์จะประมาทหรือเปล่าครับ จะคุมอยู่ไหมครับ ตามภาพตามสายตาแล้วครับคุณผู้ชมครับเดินต่อครับทางด้านของเพชรแปดริ้ว
เอา แล้วก็ในวันอังคารที่สิบมกรานะครับเชิญร่วมงาน พบปะสังสรรค์ที่ร้านลงขันนะครับนนทบุรีเริ่มตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับพันตำรวจเอกกิติกลิ่นสังนะครับฝากมาเลยทีเดียว
กรรมการแยกออกมานะครับเดินต่อครับเพชรแปดริ้วครับ ไม่หมัดก็ต้องศอกครับอย่างอื่นคงจะหวังยากอยู่แม่พอไม่หมัดก็ต้องศอกดันไปเจอศอกเจอหมัดของสิงห์พยัคฆ์ซะนะครับโอ้โหจบยกนี้ครับข้ามถิ่นมาใหญ่ครับทางด้านของสิงห์พยัคฆ์ลูกเจ้าแม่ไทรทองครับ เป็นฝ่ายเอาชนะเทคนิคน็อกเอาท์ทางด้านของเพชรแปดริ้วซูจีบะหมี่เกี๊ยวได้นะครับในยกที่ห้าครับ ใช้เวลาไปสี่สิบห้าวินาทีเท่านั้นเองครับ ต้องไปขอโทษพี่แล้วครับ เนี่ยครับ ก็รับรางวัลก่อนนะครับจากยาแผ่นตราเสือสิบเอ็ดตัวสำหรับดองเหล้าและยาดองเหล้าเสือสิบเอ็ดตัวชนิดน้ำแก้กระใสบำรุงร่างกายบำรุงโลหิตโดยนายห้างเชิดชัยเอื้อบุญญานันท์ครับ สดใสไฉไลขนาดไหนครับในวัยยี่สิบเอ็ดปีครับเนี่ยครับดักศอกซ้ายครับพูดยังไม่ทันขาดคำนะว่าเพชรแปดริ้วนี่ต้องหมัดต้องศอกแต่ที่ไหนได้ไปเจอศอกของสิงห์พยัคฆ์ซะ
เออ โอ้ แม่อะไรๆก็ดูดีไปหมดวันนี้นะสิงห์พยัคฆ์เพราะว่าทำแต้มมาตลอดนี่แหละครับศอกนี้นี่แตกด้วย
โดนเต็มๆเลยนะครับเนี่ยครับโดนปากครึ่งจมูกครึ่งนะครับ แม่เบียดเบียดไปทางจมูกครับ